ขอบพระคุณครับ เรียนท่านประธานในพิธีนะครับ แขกผู้มีเกียรติเคารพทุกท่านนะครับ กระผมนายวชิระจันทรุน ครูโรงเรียนกุสุมาวิทยาคมอำเภอกุสุมาจังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้ได้รับ ได้รับภาระหน้าที่นะครับเป็นผู้บรรยายการแสดงเหยาประกอบกับรำโซ่ทั่งบั้ง ของพี่น้องชาวกุสุมา พร้อมกับการเฉลิมฉลอง ครบรอบหนึ่งร้อยแปดสิบปีเมืองกุสุมานะครับ โอกาสนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่าน พบและสัมผัสผลงานการแสดง เหยาและโซ่ทั่งบั้งณโอกาสนี้ครับ
โอ้ย ในเดนะ กันกูไม่อาจได้ ที่ในเดกันยาก็จบไม่ได้นะญาลุงเอ้ย โอ้ยเด กูจะเจอเดินตามประตูเจอได้นะญาลุงเอ้ย โอ้ยเด ขอบมันนำสั่งให้แจ้งได้นะญาลุงเอ้ยจูเยอะ จูวิเทียเสียวิเทียเยอะ จูเยอะจูสมศักดิ์พวกขมานปวนนให้ได้นะญาลุงเอ้ย ในกันกูไปหาได้ ในกันยาก็จอนะญาลุงเอ้ย
รวมรับชมบรรยากาศ
อายองอาญาหลวงรับเจอ ขันปูทอดมาได้ อาญาหลวงรับเจอขันยาทอดล้ออาญาหลวงเอ้ย รักกันเจอร้อนแสงได้ รักมันเจอคนนี้มันเจ้าและอาญาหลวงเอ้ย จูเยอะลายนาลุงเอ้ย ที่ในนั้นที่สองลาย ในไหลของที่ให้เยอะนะลูกเอ้ย อยู่ไหน จูมีหมดละ ได้ จูเจอเราเป้ากันอ่อนได้ จูโตจูโตเราต่อกันชอบแต่นั้นลูกเอ้ย เอาไปเส้นเจอนะ ที่ว่าที่ยานหรอหรือว่าใส่เจ้า อะไรพวกช่วงจะไหม เอออันนี้จะอ่อน เออเราเคยวันเกิดยาวันคืนเกาะไหนไหนเออมาถึงจุดไหนเอา แยกเราไม่เอาเอาปุ๊บเอาไปขนาดเลยวันเลยจ้า จ้องจ้องเออ ที่ไหน ตังจอง ที่ไหนตะกองพันธานนะหลวงเอ้ย
ครับผม
เออ เออ
ท่านประธานในพิธีและผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับร่วมรับชมการแสดงพิธีแสงสนามของโรงเรียนนะครับกุสุมาวิทยาคม
ว่าจะเจอคือ ตาย ว่าจะเจอที่บอกเยี่ยม
ช่วงนี้จะเป็น
หลวงเอ้ย
เหล่านะครับสาธิตการ
ทำไมที่แท้จริงอย่าง เอ้ยเที่แท้ มา เอาไปแซงจูเจอที่แท้ที่แท้ทำไมที่แท้เนาะจะเรื่องเลี้ยงตักเดิม ที่ไหนเลี้ยงจ้า จ้า ที่ไหนเลี้ยงจ้าหวานอันน่าหลวงเอ้ย เดินมดีมาเลย ผมน้ำตาไหลคลองแม่น่าหลวงเอ้ย เฮียเจ๊เนาะเออเราเฮียจีเสเอา ป้าตรงว่าโคตาว่าจะหมดไหนเออป้าจะบุญวันหมดจ้าไหน ที่ที่บางแสนเนี่ยบอกมาหน่อยบอก ฮะ ไอเจียมาไปตาอีทีอ๋อ ที่ไหนเอาไปที่ไหน ที่ไหนที่มาผ่านอ่านไหน ที่ไหนที่ขับที่ข้างผ่านหานาหลวงเอ้ย
โอ้นะครับเป็นกลุ่มชาว
แซงเจอรอดักก่อนเจ้าผู้ขมาเนี่ย เรื่องเสียงละไม่แซงลือแซงเลอ ขนาดลักที่อ๋ออย่ารู้ เอาไปเสียงอ้อไหม เสียงอ้อได้ได้ได้ เสียงใครตาอันนั้นหลวงเอ้ย ที่ไม่อินที่อินคู่
วันนี้เป็นการเหลาฝีมือนะครับ
ที่อิน คู่
โซ่
ที่จะบอกว่า
ขออนุญาตตรงนี้ขยับไปได้ครับ
แม่ แล้วแล้วเราก็มาแล้วเอ้ยขอ
รับรู้ รับทราบนะครับ
เออเยอะ
เป็นการเสี่ยง
แม่นบอกสมมาสมมติบอก
นี้
อะไรเจอเสียงพ่อแม่อาญาหลวงเลย
ธรรมชาติการทำไร่
ก่อนเจ้ามาเราก็ตอบเสียงวันแม่ เสียงข้อนะ โอ้ยมันจะมึงต้องสมัครเนาะเออพวกไปจะนอนได้ไปพวกขมาเราอ๋อนอนจูเลือจูรอเจอขมาในขมาในพวกที่เสียงรถมันเลี้ยวไปจะนอนได้ไปยัง ฝนฟ้า ดินฟ้าอากาศไหนเออยังเนี่ยอันสมบูรณ์ก่อนไหน
ยัง
ก็ชอบว่าสมบูรณ์ก่อนขมาไหนเอาไปเสียงเราไม่ออก เอา
อุดมสมบูรณ์ปีนี้เมืองกุสุมาน
ฉันได้สำเร็จคนนั้นดังได้ แค่ได้สมใจคนนั้นนังได้พ่อหลวงเอ่ย
เดินมาล่างเนาะ
สาธุการ อาเป็นสาธุการได้สักเอาแล้วไปที่ก็เยี่ยมไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยมก็
ของบรรพบุรุษนะครับ
เอาไปความที่เยี่ยมทวง ฮะ เออฮะ ไอ้ที่เยี่ยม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  เอาไปที่ทางซ้ายไปทางขวาได้
นั่งนะครับ
เอาไปที่ทางซ้ายไปทางขวาเรียกว่าเปลี่ยนได้
เออ
เอา
เจียงหมายว่า
เออ
ดูเล่าดูเล่าไหนะครับก็คือว่าเจียเจียง
โอ้ยไอ้เยี่ยมไอ้เยี่ยมตบพูดด้วยนะเนาะ
เจียงช้างตัวใหญ่ เจียงโต
เยอะเลยเอาเรื่องไปไปเรื่อยไปรอดบ่
จูจูเจออีกไงเจอ
เรื่อยรอด รอดนี่
ไปรอบบ้านรอบ
วัน
ช้าง
เออ รอดนี่เหรอวัน
ยังม้วน ยังม้วนได้มาเนี่ยนะ เออมันจะขี่สร้าง
โอ้เจอนอนเอาไปลูกเด็ เจอโอเจอคนนั้นเอาไปพุกมันละเอาตัวอนาหลวงเอ้ย เออเลอ เออเลอเออเลอเออเลอ โอ้ยช่วยเด้อช่วยเด้อทุกวันเลยนะ ไอ้ชูเจอเจอเสียงแข้งไม่ลาไม่ได้
ข้อมูลใน
ชูเจอเจอเสียงขาลีลาไปเลย
บอกว่า ที่เขาออกมาน้ำเต้าน้ำเต้านะครับอยู่ห้าจำพวกครับ เจ๊ ผู้ใหญ่
มาทางไหน
เราทางไหนแก้วนะครับ ส่วนที่โซ่นะครับก็เราถือว่าเป็นที่ใหญ่นะครับในเรา
โอ้ยเดนาจูจูเจอดี โอ้ยเจียงแจงปนิลาวะนอ อาจารย์หลวงเอ้ย จูเจอเจอเจียงกาลีลายมานา โอ้ยสังกับนางสังเทเด้ออาจารย์หลวงเอ้ยโอ้ย เออ เออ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  โอ้ยพ่อต้องมาปั๊มต้องเงินจะไปได้นะหลวงเอ้ยยังไม่ได้ จางเงินไปมากตาย ที่ยังไป ตามมาไปวางตายนะหลวงเอ้ย โอ้ย วันนี้เขาเล่นกันนานี้ วันนี้ค่อยพาจะขออาณาหลวงเอ้ย เออ เออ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 
การการขับลำ ของ ล่างการขับลำ ออกลายโซ่
เอา
ใส่
ปักใจเออปักปักใจ ใจ อัปปนาปลาตัวมันไม่เลิกนอกไหน
ถามบรรพบุรุษว่า มื้อนี้
ที่บ้านนี้เลยไหน
แต่ก็ ในงาน
อยู่ เจอได้แน่นา อย่าลวงเลย เยี่ยมลองลีลาไปเด้อ เยี่ยมกายลีลาไปเด้ออย่าลวงเลย อยู่เจอเจออยู่เลยน้ำก้อนเจ้าได้ อันอาลวง เอ้ยนา โอ้ยนา ที่กระบวนเจอ โอ้ยสักไม่รู้ลำแสงเออนาเลย แสงดูเด้อแสงดูไปไปเด้อนะ แสงไปเอ้ยใจอ่อนจังเออเสียงหัวอันว่าวันนี้นะลูกเอ้ยนะ ว่าเนาะ เอา ว่า จะเชื่อไหนที่บ้านเป็นที่บ้านเป็นว่าไหน อ๋อเชิญออกจากดูสาธุการเอามาเลือมาได้เลยสบายเลยเราเลือหนึ่งถึงน้อยนะสาธุ โอ้เจอเด้น้องขันผู้ไปหาไปลายกันยาไปสอบไปลาย โอ้ดูเจอเด้ นะ คันว่าคันยาคันไม่จอดาดิ
ออกจาก
คันยาจอดตื้อไปได้
ได้ม้วน
อันนั้นรู้
ได้ขี่ช้าง ได้ขี่ม้า ได้เล่นม้วนแล้วนะครับอยู่ดีมีแรง
สาธุการ อาญาหลวงมาลันเซงเรือเซงรอนก่อนเจ้าก็นั่นไปรอ เสียบกูเนวไปโอ้ยมีความเจริญอุดมสมบูรณ์ไหนผู้หลวงขมานไหนเอา มาไหน
ในส่วนพิธีกรรมข้างต้นนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์วัฒนธรรมการรำโซ่ทั่งบั้งนะครับ ในส่วนของการทั่งบั้งนะครับเป็นวัฒนธรรมร่วมที่พบเห็นได้จากกลุ่มคนพื้นเมืองต่างๆในอีสานนั่นเองนะครับ ที่มีการตีกลองเคาะไม้นะครับทำให้เกิดเสียงเป็นเครื่องประกอบจังหวะในการฟ้อนหรือประกอบพิธีกรรม ซึ่งจะเห็นได้โดยทั่วไปนะครับเป็นการ ทางบังของชาวชาติพันธุ์โซ่ตรีครูก็เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งจะมีการใช้ลำไม้ไผ่นะครับความยาวประมาณ หนึ่ง ร้อยเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรนะครับเพื่อใช้กระดิก ให้เกิดเป็นเสียงให้จังหวะนะครับ
โอ้ยนะ ก่อนจะเอ่ยวัน สอนมันไปดูได้ มาที่เล่ ยังมี ยังยังอันเอ่ยได้
จะเป็นท่าเชิญผีฟ้า
แม่ไม่รวย เลยจะมา ว่าเราเป็น
การอัญเชิญ วิญญาณ
โอ้ย เออ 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 โอ้ยมันเรียกไปเด้ก็มันเรียกไปเด้ผู้ลูกเหนื่อยผู้ทำมึงเอ่ย การเราได้และมาเกิด
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นายสุวัฒน์แสงสุทธิเศษนายอำเภอกุสุมา
โอ้ยกันมาเกิด
ร่วมกับนายชัยศรีอุปนาอดีตผู้ใหญ่โรงเรียนโพธิไพศาลวิทยา นายเหลือชัยสารีอดีตผู้ใหญ่โรงเรียนบ้านสุข นายสกลสมบัติอดีตผู้ใหญ่โรงเรียนบ้านโพ อาจารย์พงฤทธิ์ดาโรและนางอรณีสุทธิอาจเจ้าหน้าที่หมวดการศึกษา นะครับเป็นผู้ร่วม
พวกขมาเลยปฏิเดชบัตรลิงนอลา
ครับ
เลยมามาไม่เอาได้ เยอะเลย โอ้กันมันกายจะบังได้เสียงเจ้าแม่โจเอออันนั้นเยอะ
จังหวะในพิธีการ
เออเลอ เออเลอ เออเลอ
ซึ่งชาวชาติพันธุ์โซ่นะครับมีความเคารพ
โอ้ย น้องพวกขมันเอ้ย จบจะได้แสจนไปเด้อมองเอ้ยนะ
ซึ่งก็จะช่วยในเรื่องของสีน้ำนะครับก็จะโซ่นะครับ ลำดับต้น
โอ้ยจนเอ้ยแสกเพิ่งไปได้ผู้ลงเนยผู้สมึง
ประเภทที่หนึ่งนะครับคือสีน้ำสองสีม และสี่สี
แสกผู้เลิกก็ลุ่มเราเดนะ
สำหรับกระบวน
แสกเก้ามาลุ่มจงมาไปหนึ่งแม่
ชื่อท่า
เนี่ยมีเอ้ยผู้สมึงเอ้
ความหมายของท่าถวายแขกก็คือ
ย เออ เออ เออเออ โอ้ยพวกมาเลยนะเป็นมีเจ้าแล้วอันนี้ชอบว่าแม่นยาดี นะ โอ้ยเปิ้นก็ไปกระโมลไป ส่วนโบนามือในเด อันนี้กลัวขมาเลย เออ เออ เออเออ ที่นี่เองนั่นนั่นแล้ว แม่จบแล้ว มันมูมีออนไปเลยนั่นเนี่ยเอ้ยผู้โลเนยผู้ตามึงเอ้ย ที่นั่นน่ะยาลาเรียกไม่ได้ โอ้ยน้ำยาลาเรียกเก็บแนวอีตาแบบบันได อันเนี้ยเอ้ย เออ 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 เออ
สำหรับกระบวนท่ารำท่าที่สี่นะครับชื่อท่าก็คือ
โอ้ ย
ท่าล่อสู่
โอ้
ความหมายของท่าล่อสู่เป็นท่ารำเชิญดวงวิญญาณของพระ
ยนะ บอกพี่เอ้ยกูเจอดิเดี๋ยวนี้มันว่าโจได้เนี่ยพี่เอ้ย
เพื่อออกโปรด ดูแลทุกสุข
ยี่สิบสองปีไก่ได้สองปีไก่ได้
ส่วนข้อมูลของสีน้ำนะครับ
จูเยอะจูเลอนะเนอได้
ที่ โลเชื่อว่า
อันนี้พี่เอ้
เป็นของได้ของนานะครับผมนำมา
ย เออ เออ เออเออ
ซึ่งความสำคัญของสีน้ำนะครับถ้าสมมติว่าทำให้สีน้ำ
โอ้
สกปรกเปลืองน้ำ
ย
เกิดอาการเจ็บป่วยนะครับ
อันนี้พี่เอ้ยผู้โลเนยนะ
การรักษาเป็นพฤติกรรมอย่างเช่นเดิม
ผู้ทำมึงเอ้ย โอ้น้ำเนี่ยยิ้มหนาเด้แสงอาจารย์ แสงมันเอ้ยเจ้าเอ้ยก็โอ้ยได้ โอ้ยจอนก็เอ้ยไม่คือก็ปี โมสนิทแบบก็เยีย บทเพลงว่าเพลงอดอก ก็กี่นอนหนึ่งนายอันนี้มีเอ้ย
สำหรับกระบวน
เอ อ
ชื่อ
เออ เออเออ
ท่าส่ง
ก็คือเป็นท่ารำที่แสดงถึงการ
โอ้ยด้วยด้วยที่แรงด้วยเออตั้งรอก่อนเริ่มเป็นน้ำปี ที่ในนามาไปเลย ดาเซดมจอไปได้ เนี่ยเรียกนาผู้ทำเอ้ยนาผู้โลนเอ้ย
ในส่วนของฝีมือนะครับ
โอ้นา นา มากันแล้วได้
ก็
ที่ในนาไอ้พวกมาเอ้ยพวกมาเลยนะ
เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้าน
โอ้ยดังเอ้ยนะ โอ้ยไอ้ยำเอ้ยดังลาได้ มีมันเสียคนนำเนาได้
สำหรับกระบวน
พวกมาเลยได้
ของการรำโซ่ทั่งบั้ง
โอ้ยยันจึงเนี่ยเอ้ยกลับแต่เด้อได้ ยืมยากลับแต่ยามเบอร์นายามี
จะเป็นท่าทั่งบั้งท่าที่สามจะเป็นท่าถวายแขนท่าที่สี่จะเป็นท่าเลาะ และท่าที่ห้าจะเป็นท่าส่งผีฟ้า
โอ้ย นาใจไก่เอ้ยเนี่ย
ช่วงที่สองนะครับเป็นการรำประยุกต์ด้วยไม้ไผ่
มาไปเด้จะเซดมจอไปเด้ นะ โอ้ยนะ ลวงขมันเอ้ยได้ตกแต่เด้ จนแต่เด้นะ โอ้ยจะมีตัวแล้วที่ชอบเมียเมียได้ไปได้ นะ กันเป็นเปิดก็ไปเด้นะ ขมูลก็ไปสวนโบนึงน้ำมือได้ได้เสียเยอะผู้กำเอ้ย
อุปกรณ์สำคัญในการรำ
ผู้หลงเอ้ย
ซึ่งต่อมานะครับได้มีการปรับปรุงกระบวนท่าให้มีความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์ของชาวโซ่ โดยคุณครูสายใจภูและคุณครูนวลประกาศชุนวิจิตรา ได้คิดท่ารำโดยนำกระบอกไม้ไผ่มาประกอบท่า
โอ้ยเด้ โอ้ย เนี่ยบัวเอ้ยเนี่ยบัวเอ้ย เนี่ยโอ้ยมันยกมือนะไปเด้อนะ
และคณะของท่าน
ฉันก็เรื่องคำ
ในส่วน
ฉันนอที่ปั๊มเรื่องอยู่ได้
ทุกตำบล
โอ้ยก็อยู่ก็อยู่คนได้เปิดไม่ได้
และให้เกียรติรับชม
โอ้ยผู้โลนเอ้ยผู้จำ
พิธีแสดงสนามในครั้งนี้ครับขอขอบคุณท่านวัฒนธรรมจังหวัดและคณะของท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอ
ลำโซ่ล้วนๆเนาะครับเนาะอาจจะไม่ได้เข้าใจผู้ฟัง โซ่ล้วนๆอะไรนี่นะ โอ้ยใจไก่เอ้ย
สำหรับการแต่งกายของผู้แสดง
เดี๋ยวเห็นหน้าขามายิ้มแป้นเวนเจ้าดีนะ ไปลำดาวไป
แต่งกายแบบหญิงสาว
โอ้ยเป็นแบบยักษ์ใส่ก้อยสร้อยยางใส่คอบังดี
ไหว้ขาว
เป็นอย่างนี้ ใจไก่เอ้ยนะ โอ้ยเป็นอย่างนี้
แขนยาวสามส่วนสีดำ
ยอมไม่ปากเกินคำดี โกสุมานบอกว่าทำไมดีเนาะ
ติดกระดุมเงิน
สร้างมาเกิดลำหลอนเจ้าได้สมนอนลำนี้สร้างมาเกิดอยู่พี่ที่จากไอ้สองมือเจ้าได้กำแพงเอ้ยนะ
ไม่สวมรองเท้า สวมใส่เครื่องประดับ
โอ้ยนะ โอ้ยคุณสมานคำเลย บ่ได้ยกปันไหนแล้วบ่ได้งามปันไหนแล้วสามีเจ้าเบิ่งเด้อผู้ฟังเอ๋ยผู้ชมเอ๋ย
ในปัจจุบันพบว่า
มันบ่เลื่อมจังใหม่เจ้าได้มันบ่ใสจังแล้วเจ้าได้
ความเชื่อใน
แล้วคุณสมานน้อยรอบ่เป็นเจ้าได้กำแพงเอ๋ยนะ
ยังนิยมแสดงโซ่ทั่งบั้ง
อันนี้แปลให้ฟังเด้อที่รับโซ่คนนี้
ให้ไป
เออเป็นภาษาโซ่และก็ภาษาแปล ครับผมที่แปลให้ฟังเลย โอ้ยนะ
สิ่งที่ประกอบในการแสดงโซ่ทั่งบั้งนั้นนอกจากจะมีกลุ่มนาง
ลำละลา มาประดับเป็นครับเอ้ยนะ
จะมีกลุ่มสาธิต
กายไว้เจ้าพแนงโซ่ไปดี
และที่ขาดไม่ได้
มันกระบวนแล้วน้ำลายในจากกระบอกกำแพงเอ่ย
ท่อนไม้กระบอก
ที่เป็นมาจากเจ้า
ยาว
โอ้ยผู้ชมนั้นได้ลาเจ้าเดือกำแพงเอ่ย
สิ่งนั้น
โอ้ มักเจ้าเดนะ นา มักเจ้าเดลมแสลมไปใส่ดีบ่นะ คันลำโซ่ล้วนล้วนยันผู้พังบ่จักความนะ โอ้ กุสมันนอนา คนเดือขับแม่เลยนะ ทองแค่นี้ในทนกับอาจฟังเอ้ยผู้ชมเอ้ย
ขอขอบคุณ
จนแค่นี้คุณสมานได้เพิ่น หลาย
ผู้มีเกียรติทุกท่าน
เอ้ย
ที่ให้เกียรติรับชม
ขอสนเหอจะลังโลกขอเข้าจะลังเงินในเหลือคุณสมานคำหนอ
และการรำโส้ทั่งบั้ง
เออมันขบวนแล้วการลำที่นี่จากเหลือที่ได้ปากแม่บ้านที่ลาแล้วมันรู้มี ว่าจะมามาเป็นเป็นจอมจำไก่เด้อผู้ฟังเอ้ยผู้ชมเอ้ย โอ้ย